สนับสนุนโดย True 5G อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็ว แรง ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทย
ใครที่ชื่นชอบรับประทานสุกี้หรือว่าชาบูน่าจะเคยเห็นหรือว่าลิ้มลองข้าวโพดอ่อนกันมาบ้างแล้วนะคะ เห็นฝักเล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่ามีประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากมายเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญปลูกก็ง่าย ลงทุนก็น้อยปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียว วันนี้เกษตรนิวเจนของเราค่ะ ก็เลยจะพาไปดูเทคนิคการปลูกข้าวโพดอ่อน พืชที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครปฐมจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับข้าวโพดอ่อนกันก่อนค่ะ ข้าวโพดอ่อนหรือ baby corn มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเม็กซิโกและอเมริกากลาง ถูกนำมาเป็นพืชปลูกโดยชาวอินเดียแดงในทวีปอเมริกาเมื่อหลายพันปีมาแล้ว โดยชาวโปรตุเกสได้นำพันธุ์ข้าวโพดเข้ามาปลูกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อศตวรรษที่ 16 เป็นพืชที่ปลูกได้ในเขตเส้นรุ้ง 50 องศาเหนือและ 45 องศาใต้ ซึ่งมีภูมิอากาศแบบเขตร้อนชื้น เขตกึ่งร้อนชื้น และก็เขตอบอุ่นค่ะ ข้าวโพดอ่อนเป็นพืชตระกูลหญ้า มีอายุสั้น เจริญเติบโตได้ง่าย โดยลักษณะทางกายภาพของข้าวโพดอ่อนนั้น จะมีลำต้นตั้งตรง แข็งแรง ลำต้นมีลักษณะอวบกลม มีแก่นเนื้อคล้ายฟองน้ำ ช่วงโคนต้นมีข้อและปล้องสั้นกว่าและยาวขึ้นเรื่อยๆ มีเปลือกต้นหนา มีขนหยาบๆปกคลุม ต้นมีสีเขียวค่ะ มาที่ใบของข้าวโพดอ่อนกันบ้างนะคะ จะเป็นใบเดี่ยว ออกตรงข้ามสลับกัน ใบมีลักษณะยาวรี ขอบใบเรียบ มีเส้นกลางใบตามยาวเห็นได้ชัด ก้านใบออกหุ้มรอบๆลำต้น มีขนเล็กๆปกคลุม มีสีเขียว ต่อมาก็คือรากค่ะ เป็นระบบรากฝอย มีลักษณะกลมเล็กๆแทงลงในดิน มีรากออกที่ข้อโคนลำต้นที่อยู่ใต้ดิน ออกบริเวณรอบๆลำต้นมีสีน้ำตาล ส่วนดอกจะออกดอกเป็นช่อ ดอกตัวเมียจะมีลักษณะทรงกรวยยาว มีกาบบางๆ มีสีเขียวหลายชั้นล้อมรอบ มีเส้นคล้ายเส้นไหมยาว มีสีน้ำตาลม่วงอ่อน สีม่วงอ่อน หรือสีเหลืองส้ม ออกอยู่ด้านบนเป็นกระจุก ก้านช่อดอกสั้น ดอกออกตามกาบของใบและลำต้น ดอกตัวผู้จะออกปลายยอด มีดอกย่อยเล็กๆ มีเกสรสีเหลืองเบาปลิวกระจายได้ค่ะ มาที่ผลกันบ้างนะคะ ผลจะเป็นฝักมีลักษณะทรงกระบอก หุ้มด้วยกาบบางๆหลายชั้นรอบฝัก ฝักอ่อนมีสีเขียว ข้างในมีเส้นคล้ายเส้นไหมยาว มีเมล็ดอ่อนเป็นไข่ขนาดเล็กๆเรียงอยู่สม่ำเสมอ โดยรอบแกนกลางของฝักมีสีเหลืองนวล มีเนื้อนุ่มฉ่ำน้ำ รสชาติหวานกรอบ สุดท้ายก็คือเมล็ดค่ะ จะอยู่ในฝัก เมล็ดอ่อนเล็กๆ จะเรียงอยู่สม่ำเสมอ โดยรอบแกนกลางของฝัก เมล็ดมีลักษณะเป็นไข่ขนาดเล็กๆ มีเนื้อนุ่มฉ่ำน้ำ มีสีเหลืองนวลค่ะ ข้าวโพดอ่อนเป็นสายพันธุ์เฉพาะที่ปลูกเพื่อเก็บฝักอ่อนเท่านั้น ไม่ใช่ฝักอ่อนของข้าวโพดทั่วไปอย่างที่หลายคนเข้าใจ โดยจะมีลักษณะคล้ายกับต้นข้าวโพดสายพันธุ์อื่นๆ แทบทุกประการ ยกเว้นลำต้นที่เตี้ยกว่า ฝักเล็ก อายุการเก็บเกี่ยวสั้นกว่า ข้าวโพดฝักอ่อนเป็นข้าวโพดที่เก็บเกี่ยวฝักในระยะฝักอ่อน ยังไม่มีเมล็ด หรือมีเมล็ดเป็นไข่ขนาดเล็ก มีรสชาติอร่อย หวานกรอบ โดยคนไทยจะนิยมนำเอาฝักอ่อนมาบริโภคในรูปของฝักสด หรือปรุงสุก เช่น ผัดผัก แกงเลียง ชุบแป้งทอด ลวกจิ้มน้ำพริก เป็นต้นค่ะ ในต่างประเทศนะคะ นิยมบริโภคข้าวโพดฝักอ่อนบรรจุกระป๋อง ซึ่งมีอยู่หลายประเทศในยุโรป สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และก็ฮ่องกง ที่มีการนำเข้าข้าวโพดฝักอ่อนบรรจุกระป๋องจากประเทศไทยค่ะ คราวนี้มาดูกันว่าไทยส่งออกข้าวโพดอ่อนบรรจุกระป๋องตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะ ข้าวโพดอ่อนถือเป็นพืชผักอุตสาหกรรมที่มีบทบาทสำคัญทางเศรษฐกิจอันดับ 2 ของประเทศ ส่วนใหญ่ใช้ในการบริโภคฝักสดและการแปรรูปบรรจุแบบกระป๋อง บรรจุขวดแก้ว โดยไทยเริ่มส่งออกข้าวโพดฝักอ่อนบรรจุกระป๋องตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 ถึง 2514 ในปริมาณที่ไม่มากนัก จนกระทั่งปีพ.ศ. 2515 ส่งออกได้ 378 ตัน คิดเป็นมูลค่า 3.9 ล้านบาท และในปีพ.ศ. 2549 ส่งออกข้าวโพดฝักอ่อนบรรจุกระป๋อง 96,345 ตัน คิดเป็นมูลค่า 2,145.1 ล้านบาท โดยส่งไปยังยุโรป สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ และก็แคนาดาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้ส่งข้าวโพดฝักอ่อนสดแช่เย็นไปยังประเทศอังกฤษ ออสเตรเลีย และก็ญี่ปุ่น จำนวน 5,878 ตัน คิดเป็นมูลค่า 496.4 ล้านบาท และข้าวโพดฝักอ่อนแช่แข็งไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และก็แคนาดา จำนวน 730 ตัน คิดเป็นมูลค่า 30.1 ล้านบาทค่ะ โดยประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวโพดฝักอ่อนอันดับหนึ่งของโลกมาเป็นเวลากว่า 30 ปี นอกจากนี้ผลพลอยได้จากต้นและก็เปลือกของข้าวโพดฝักอ่อน ยังนำมาใช้เป็นอาหารหยาบในการเลี้ยงโคเนื้อและก็โคนมได้อีกด้วยนะคะ ข้าวโพดอ่อนเป็นผลผลิตการเกษตรที่สำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทย สามารถสร้างรายได้จากการส่งออกปีละกว่าพันล้านบาท โดยข้อมูลสถานการณ์การผลิตข้าวโพดฝักอ่อนจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปี 2563 มีผลผลิตจำนวน 221,142 ตัน เนื้อที่เพาะปลูก 157,699 ไร่ เนื้อที่เก็บเกี่ยว 156,500 ไร่ โดยจังหวัดที่ปลูกมาก 3 อันดับแรกได้แก่ กาญจนบุรี 175,143 ตัน ราชบุรี 16,872 ตัน นครปฐม 7,290 ตันค่ะ นอกจากนี้ข้าวโพดอ่อนยังจัดเป็นสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งด้วยค่ะ ที่นิยมนำมารับประทานเป็นอาหารมากกว่ารับประทานเล่น เช่นนำไปผัดใส่หมู ผัดใส่กุ้ง ใส่ในแกงเลียง แกงป่า หรือนำไปต้มใส่เมนูสุกี้ หรือว่าชาบูให้รสชาติหวานอร่อย แถมยังมีคุณค่าทางอาหารอย่างมากมายเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ ต่างก็นิยมรับประทานข้าวโพดอ่อนกันทั้งนั้นเลย จึงไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมข้าวโพดอ่อนจึงมีความต้องการสูงในตลาดเป็นอย่างมาก
ช่วงหน้าจะพาไปดูเทคนิคการปลูกข้าวโพดอ่อนของเกษตรกรในจังหวัดนครปฐมค่ะ ไปดูกันว่าเขามีเทคนิคการปลูกอย่างไรถึงได้ข้าวโพดอ่อนคุณภาพดี ปลูกได้ตลอดทั้งปีสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับเกษตรกรได้ด้วย ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดย เครือเจริญโภคภัณฑ์
ข้าวโพดอ่อนเป็นพืชเศรษฐกิจที่ตลาดต้องการสูงค่ะ และมีความต้องการอย่างต่อเนื่อง จึงถือเป็นพืชทางเลือกให้แก่เกษตรกรไทย วันนี้เกษตรนิวเจนพามาลงแปลงข้าวโพดอ่อนในจังหวัดนครปฐม เป็นการปลูกของคุณสุดาหงจุ้ย หรือว่าป้าสุดา เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดอ่อนที่อดีตเคยปลูกกระเจี๊ยบเขียว เผือก และก็พืชผักสวนครัวหลายชนิด ก่อนที่จะผันตัวมาปลูกข้าวโพดอ่อน พืชอายุสั้น ปลูกง่ายและมีตลาดรองรับที่ชัดเจน สร้างรายได้ให้กับป้าสุดามานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะ การปลูกข้าวโพดฝักอ่อนนั้นควรใช้ดินร่วน เพราะว่าจะระบายน้ำได้ดี การดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ และก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีอันตรายใดๆเลย มาถึงที่เทคนิคการปลูกกันบ้างนะคะ เริ่มจากการทำร่องแปลงก่อนเลยค่ะ ความกว้างระหว่างร่องปลูกห่างกันประมาณ 45-50 เซนติเมตร ส่วนความยาวก็แล้วแต่พื้นที่เลย ระยะห่างต่อต้นประมาณ 20-25 เซนติเมตรค่ะ คราวนี้นะคะมาถึงกระบวนการหยอดเมล็ดข้าวโพดค่ะ จะมีเครื่องช่วยทุ่นแรงนั่นก็คือเครื่องหยอดเมล็ดข้าวโพดอ่อน โดยเครื่องนี้นะคะจะเจาะลงไปในดินเพื่อหยอดเมล็ดข้าวโพดอ่อนทำแบบนี้ไปจนหมดร่องแปลงเลยค่ะ จากนั้นใช้ดินกลบหลุม แล้วก็รดน้ำประมาณ 2 วัน เพียงเท่านี้ต้นข้าวโพดอ่อนก็จะงอกออกมาแล้วล่ะค่ะ จากนั้นก็บำรุงแล้วก็รดน้ำต่อไป เมื่อต้นข้าวโพดอ่อนอายุได้ 15 วัน ต้นข้าวโพดอ่อนก็จะสูงประมาณ 30 เซนติเมตร ควรให้น้ำสัปดาห์ละ 2 วันก็เพียงพอแล้วค่ะ เมื่อต้นข้าวโพดอ่อนอายุ 30 วันจะออกยอดกลม ออกดอกแล้วก็ชักยอดค่ะ จากนั้นอีก 15 วันจะออกฝักแรกแล้วก็ฝักที่ 2 และ 3 ตามลำดับ รวมๆระยะเวลาการปลูกก็ประมาณ 45 วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วล่ะค่ะ ต้นข้าวโพดอ่อน 1 ต้นจะมี 3 ฝักค่ะ เวลาเก็บเกี่ยวจะเริ่มเก็บจากฝักบนสุดก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่มาเก็บฝักที่ 2 แล้วก็ฝักที่ 3 รวมใช้เวลาประมาณ 7 วันก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องเก็บฝักบนสุดก่อน นั่นก็เป็นเพราะว่าข้าวโพดอ่อนจะเจริญเติบโตไม่พร้อมกันนั่นเอง เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการไถดิน บำรุงดินประมาณ 10-15 วัน จึงจะเริ่มทำการปลูกข้าวโพดอ่อนรอบใหม่ได้ โดยป้าสุดาจะทยอยปลูกสลับหมุนเวียนกันไปบนพื้นที่ประมาณ 15 ไร่ เพื่อให้มีผลผลิตอย่างต่อเนื่องค่ะ โดย 1 ไร่สามารถให้ผลผลิตรวมๆเกือบ 2 ตันเลยทีเดียว ซึ่งภายใน 1 ปีสามารถปลูกข้าวโพดอ่อนได้ถึง 5-6 ครั้งเลยค่ะ แต่มีข้อแนะนำว่าการปลูกข้าวโพดอ่อนไม่ควรปลูกในช่วงที่มีฝนค่ะ เพราะว่าเมื่อข้าวโพดอ่อนโดนฝน จะทำให้เมล็ดจมดินไม่งอกเงย และที่สำคัญในแปลงข้าวโพดอ่อนจะต้องไม่มีน้ำท่วมขังเลยค่ะ
ปลูกข้าวโพด มันปลูกระยะสั้นแล้วเราจะได้เก็บเกี่ยวเร็วหน่อยพอ45วันเราก็ไล่เก็บฝักบนก่อนพอฝักบนมันใหญ่แล้วฝักซ่องมันก็ใหญ่ๆตาม แล้วถ้ามีฝักสามฝักสามมันก็จะเก็บได้ตามกันเรื่อยๆไปก็ไม่ยุ่งยาก ไม่ยุ่งยากเหมือนปลูกผักเราจะต้องไปฉีดสารเคมีต้องไปทำอะไรอะไรเยอะเงี้ย ถ้าปลูกข้าวโพดมันไม่เสี่ยงถ้าปลูกอย่างอื่นมันก็เราก็ซุ่มเสี่ยงก็แบบ ราคามันไม่แน่นอนไง ปลูกข้าวโพดนี่มันจะมีรายได้ที่ดีแล้วมีตลาดที่ดีแล้วมีรายได้สม่ำเสมอ ตลอดปี
ข้าวโพดอ่อนเมื่อเก็บเกี่ยวจากแปลงมาแล้วจะนำมาคัดแยกแล้วก็ตัดแต่งค่ะ โดยข้าวโพดอ่อนจะแบ่งออกเป็นข้าวโพดอ่อนเก็บฝักแรก จะนำมาตัดแต่งเป็นข้าวโพดหมวกค่ะ ส่วนข้าวโพดอ่อนฝักที่2แล้วก็ฝักที่3จะนำมากรีดเป็นข้าวโพดอ่อนไซส์แพ็คค่ะ หลังจากข้าวโพดอ่อนผ่านกระบวนการคัดแยกแล้วก็ตัดแต่งในเบื้องต้นแล้วนะคะ จะถูกนำส่งมายังบริษัทมิสปีดจำกัด เพื่อทำการบรรจุ แต่ก่อนจะบรรจุนั้นต้องมีการตรวจสอบคุณภาพอีกครั้ง โดยข้าวโพดอ่อนจะต้องไม่เน่า ไม่ช้ำ ไม่มีเชื้อรา รวมทั้งฝักไม่แตกหัก หรือว่ามีรูปร่างที่ผิดปกติค่ะ ข้าวโพดอ่อนจะต้องมีขนาดฝักเล็กสวย สีครีม ถึงสีเหลืองอ่อน มีขนาดความกว้าง 1-1.5 เซนติเมตร ความยาว 9-13 เซนติเมตร เมล็ดขนาดสม่ำเสมอและเรียงเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบ ปลายฝักแหลมเข้าหากัน โดยจะบรรจุอยู่ที่น้ำหนัก 200 กรัม จากนั้นจะถูกส่งไปยังคลังสินค้าของห้างโมเดิร์นเทรดอย่างโลตัสนั่นเองค่ะ
สภาพพื้นที่ก็คือเป็นสภาพที่มี ดินเป็นดินร่วนอากาศดีน้ำดีนะคะแล้วก็ทำให้ผลผลิตออกมาดีด้วย รูปทรงของข้าวโพดอ่อนนี่ก็คือจะมีลักษณะเป็นลักษณะสวยนะคะไม่ช้ำไม่เน่า เมล็ดเรียง มีลักษณะเป็นสีเหลืองอ่อน เกษตรกรที่นี่ดูแลข้าวโพดเป็นอย่างดีทำให้ข้าวโพดปลอดภัย เมื่อนำไปประกอบอาหารแล้วจะมีรสชาติหวานกรอบอร่อยค่ะ
แพรมีเทคนิคการปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ข้าวโพดอ่อนให้ได้ฝักสม่ำเสมอเรียงเม็ดสวยอวบอ้วนมาฝากกันด้วยล่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เกษตรกรควรเลือกพันธุ์ข้าวโพดอ่อนที่มีคุณภาพ จากนั้นให้เตรียมดินปลูกโดยการไถดิน หรือว่าขุดดินลึก 20-25 เซนติเมตร ตากดินไว้ 7-15 วันเพื่อทำลายเชื้อโรค ไข่แมลง และก็วัชพืช โรยปูนขาวลงไปเพื่อปรับสภาพดิน ทำการยกร่องแปลงกว้าง 70-80 เซนติเมตร ระยะระหว่างร่องแปลงปลูก 20-25 เซนติเมตร ส่วนความยาวขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ค่ะ เสร็จแล้วให้ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักคลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อปรับดินให้ร่วนซุย สำหรับระยะปลูกที่เหมาะสมนะคะ ควรมีระยะห่างระหว่างต้น 50 เซนติเมตร ระยะระหว่างแถว 50 เซนติเมตร ขุดหลุมปลูก หยอดเมล็ดลงหลุมปลูก หลุมละ 2-3 เมล็ด กลบดินบางๆค่ะ จากนั้นก็มาถึงวิธีการดูแลกันบ้างค่ะ เกษตรกรควรให้น้ำโดยปล่อยให้เข้าตามร่องแปลงทุก 3 วัน หรือขึ้นอยู่กับสภาพดินที่ปลูกค่ะ วิธีการเก็บเกี่ยวข้าวโพดอ่อนจะใช้วิธีการนับวัน เริ่มจากปลูกจนเก็บเกี่ยวได้อายุประมาณ 40-45 วัน ซึ่งวิธีนี้ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับชนิดและก็สายพันธุ์ของข้าวโพดค่ะ และถ้าหากว่าปลูกในฤดูฝนจะเก็บเกี่ยวได้เร็วกว่าในช่วงฤดูหนาวด้วยค่ะ
ช่วงหน้าจะพาไปดูประโยชน์และก็สรรพคุณของข้าวโพดอ่อนกันค่ะ เห็นฝักเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพมากมายเลยทีเดียว จะมีประโยชน์อย่างไรบ้างนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ข้าวโพดอ่อนเป็นผักที่สีเหลืองสวย รสชาติหวาน กรอบ อร่อย จึงมักถูกหยิบนำไปปรุงเป็นเมนูอาหารมากมายค่ะ ช่วยเพิ่มรสชาติความหวานให้กับอาหาร จำพวกผัดผักและก็แกงจืด อีกทั้งยังเป็นผักขวัญใจเด็กๆ จึงเหมาะกับการใช้ในเมนูคุณหนูต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้เด็กกินผักได้มากขึ้นค่ะ คราวนี้มาดูกันที่คุณค่าทางโภชนาการของข้าวโพดอ่อนกันบ้าง โดยข้าวโพดอ่อน 100 กรัม จะให้พลังงาน 33 กิโลแคลอรี่ ประกอบไปด้วยน้ำ 91.8 กรัม โปรตีน 2.3 กรัม ไขมัน 0.3 กรัม คาร์โบไฮเดรต 5.3 กรัม แคลเซียม 4 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 25 มิลลิกรัม เหล็ก 0.5 มิลลิกรัม เบต้าแคโรทีน 12 ไมโครกรัม ไทอามีน 0.13 มิลลิกรัม ไนอาซิน 0.4 มิลลิกรัม และก็วิตามินซี 23 มิลลิกรัมค่ะ ข้าวโพดอ่อนฝักเล็กๆนี้นะคะ ประกอบไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งก็ได้แก่คาร์โบไฮเดรต เบต้าแคโรทีน วิตามินซี เส้นใยอาหาร ฟอสฟอรัส และก็แคลเซียม ซึ่งแคลเซียมจะใช้ในการสร้างกระดูกและฟัน ช่วยให้การหลั่งน้ำนมเป็นไปตามปกติ ช่วยสร้างเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ รวมกับธาตุอื่นๆ เพื่อรักษาสมดุลความเป็นกรดด่างในร่างกายค่ะ ถ้าหากเรากินข้าวโพดอ่อนเป็นประจำนะคะ จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วย ป้องกันเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยย่อยอาหาร ลดอาการบวมน้ำ รักษาโรคไตอักเสบเรื้อรัง โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง และก็จมูกอักเสบเรื้อรัง ช่วยบำรุงหัวใจ ทำให้เจริญอาหารได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นผักที่มีเส้นใยสูงค่ะ จึงช่วยกระตุ้นการบีบตัวของผนังลำไส้และก็กระเพาะอาหารทำให้การขับถ่ายของเสียเป็นไปตามปกติทำให้ท้องไม่อืดหรือว่าเกิดอาการท้องผูกแต่อย่างใด และก็มีคุณสมบัติในการขับปัสสาวะ ช่วยบรรเทาอาการขัดเบา รวมทั้งอาการปวดปัสสาวะมากอีกด้วย ที่สำคัญข้าวโพดอ่อนยังอุดมไปด้วยวิตามิน A และก็วิตามิน C ที่ช่วยป้องกันโรคหวัด โรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยบำรุงสายตา ทั้งนี้ยังมีวิตามิน B2 ที่ช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอกอีกด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าฝักเล็กๆแบบนี้แต่มีประโยชน์เพียบเลยค่ะ
รู้หรือไม่คะว่าใครที่ควรรับประทานข้าวโพดอ่อนบ้าง ไปฟังคำตอบกันค่ะ
ข้าวโพดอ่อนสามารถนำมาปรุงเป็นอาหารรับประทานได้ ซึ่งในฝักข้าวโพดที่ยังอ่อนนั้น อุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C แคลเซียม ฟอสฟอรัส เป็นต้น จึงเหมาะกับลูกน้อยวัย1ขวบขึ้นไปที่สามารถเคี้ยวอาหารได้ดีแล้ว ใครไม่ควรรับประทานข้าวโพดบ้าง คำตอบก็คือผู้สูงอายุที่มีปัญหาท้องอืดบ่อยๆ หรือว่าลำไส้ย่อยยากค่ะ รวมทั้งคนที่เพิ่งผ่าตัดช่องท้องมาใหม่ๆ เพราะอาจจะทำให้ท้องอืดได้ง่าย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การบริโภคข้าวโพดอ่อนก็มีข้อควรระวังค่ะ เนื่องจากข้าวโพดอ่อนมีสารที่ป้องกันการดูดซึมของสารอาหารหรือว่า anti-nutrients ดังนั้นเนี่ยจึงควรบริโภคข้าวโพดอ่อนในปริมาณจำกัด และก็บริโภคด้วยความระมัดระวัง และควรแช่ข้าวโพดอ่อนในน้ำและล้างให้สะอาดก่อนนำมาบริโภคหรือว่านำไปปรุงอาหารค่ะ รู้หรือไม่คะว่าข้าวโพดอ่อนช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ ในข้าวโพดอ่อนจะประกอบไปด้วยสารควอซิทิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันเซลล์ประสาทอักเสบ และก็เสียหายจากอนุมูลอิสระ การบริโภคข้าวโพดอ่อนนะคะ จึงอาจช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ งานวิจัยชิ้นหนึ่งเรื่องคุณสมบัติของควอซิทินในการป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ตีพิมพ์ในวารสารไบโอโมเลกุล ปีพ.ศ. 2562 ระบุว่าควอซิทินมีคุณสมบัติป้องกันเซลล์ประสาทอักเสบจากภาวะเครียดออกซิเดชันซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายมีอนุมูลอิสระมาก ส่งผลให้เซลล์เสียหายอักเสบหรือเสื่อมสภาพ นอกจากนี้ควอซิทินยังอาจช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะ โดยช่วยยับยั้งการรวมตัวของโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแอลมิลอยด์บีตาและภาวะที่เส้นใยโปรตีนพันกัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เซลล์ประสาทตายจนเกิดเป็นภาวะสมองเสื่อมหรือว่าโรคอัลไซเมอร์ ดังนั้นการบริโภคข้าวโพดอ่อนจึงอาจช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้นั่นเองค่ะ
เราจะมีวิธีการเลือกซื้อข้าวโพดอ่อนอย่างไรให้หวานกรอบอร่อยเรามีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ
การเลือกข้าวโพดอ่อนนั้นควรเลือกฝักที่มีสีเหลืองอ่อน โดยปกติความยาวของข้าวโพดอ่อนที่พอดีกับการนำมาปรุงอาหารก็คือไม่ควรเกิน 10 เซนติเมตร ข้าวโพดอ่อนที่มีอายุมากเกินไปมักจะแข็งและก็มีรสหวานน้อยกว่า หากเป็นข้าวโพดอ่อนที่ขายทั้งเปลือกให้เลือกดูที่เส้นใยข้าวโพดเป็นสีอ่อนโผล่ออกมาจากปลายฝักราว 1-2 เซนติเมตร หากเป็นข้าวโพดอ่อนที่ตัดแต่งแล้วให้ดูที่เปลือกที่ติดอยู่ตรงโคนฝักค่ะ ต้องมีสีเขียวอ่อนสดไม่เหี่ยวแล้วก็ไม่มีรอยดำ หากเป็นข้าวโพดอ่อนที่ตัดแต่งเอาเปลือกออกทั้งหมดให้ดูที่จุกที่โคนฝักควรจะเป็นสีขาวจึงจะได้ข้าวโพดอ่อนที่สดและกรอบไม่แข็งนั่นเองค่ะ
เคยสงสัยไหมคะว่าข้าวโพดอ่อนเนี่ยเป็นผักหรือว่าผลไม้กันแน่
ข้าวโพดไม่ใช่ทั้งผักแล้วก็ผลไม้ค่ะ เพราะว่าข้าวโพดจัดเป็นพืชไร่ตระกูลหญ้าที่นำเมล็ดมาทำเป็นอาหาร เช่นเดียวกับพืชอย่างข้าวแล้วก็ถั่ว ซึ่งพืชพวกนี้นะคะถือเป็นธัญพืช ดังนั้นคำถามที่ว่าข้าวโพดเนี่ยเป็นผักหรือผลไม้กันแน่ ก็ตอบได้เลยค่ะว่าไม่ใช่ทั้งสองอย่าง เพราะว่าข้าวโพดเป็นธัญพืชนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะข้าวโพดอ่อนที่เห็นเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายเลยทีเดียวนะคะ รู้แบบนี้แล้วเนี่ยต้องไม่พลาดที่จะหาซื้อมารับประทานนะคะ เพราะว่าหาซื้อก็ง่ายมีขายตลอดทั้งปีที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยค่ะส่วนสัปดาห์หน้าเกษตรนิวเจนของเราจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องคอยติดตามค่ะ